เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิด
และต่อไปนี้นะครับผมกำลังจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับแขกรับเชิญผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับที่คร่ำวอดอยู่ในวงการการทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับเขาคนนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นนักเลงเน็ตรุ่นแรกๆก็ว่าได้นะครับเล่นมาตั้งแต่สมัยเว็บบอร์ดนะครับที่เขาเรียกกันว่า BBS ครับหรือว่า Bulletin Board System นะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะรู้จักนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็น Lycos Chat นะครับย้อนกลับไปหน่อยเนี่ยก็จะเป็นพวก Word จุฬา Word ราชวิถี ระบบปฏิบัติการ DOS นะครับคอมพิวเตอร์สมัยนั้นเก่าๆเนี่ยก็จะเป็นรุ่น 386 286 186 Z80 นะครับแล้วก็โอ้โหยังมีแบบถ้าเกิดย้อนกลับไปครับ
คุณจอยครับผมว่า เขารู้แล้วนะว่ามันนานขนาดไหน
อ๋อ แต่ต้องขออภัยด้วยครับพอดีอยากจะขยายความนิดนึงว่า แขกรับเชิญของเรานะครับมีความเชี่ยวชาญขนาดไหนนะครับแต่ว่าแน่นอนที่สุดครับต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณณัฐพงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่สละเวลามาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวเรื่องราวของการทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตกัน
ครับยินดีครับ
นะครับ ครับผมนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยครับคุณณัฐพงศ์ครับมีประสบการณ์การทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับลองมาแล้วทุกรูปแบบนะคิดว่า
ครับผม
ก็เยอะมาก
ผมต้องถามคุณณัฐพงศ์ก่อนครับว่าการทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีมานานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ตั้งแต่ช่วงเปลี่ยนมาเป็นเว็บใหม่ๆจากที่เป็น BBS
ครับ
ก็เป็นเบราว์เซอร์ Netscape
ครับ โอ้โห Netscape
Netscape กันเลยทีเดียว
ครับผมโอ้โห Netscape นี่เป็นรุ่นแรกๆนะครับก่อนที่จะมีเป็น
ครับผม ใช่ครับ
Internet Explorer
ใช่ครับ Netscape 3 Netscape 4
อะไรพวกนี้อีกด้วย คุณณัฐพงศ์ครับทำไมครับทำไมเขาถึงต้องจ้างให้เรามาคลิกโฆษณาหรือว่าอ่านพวกอีเมลโฆษณาด้วยล่ะครับ
คือในสมัยแรกๆนะครับความนิยมของการโฆษณาเนี่ย
ครับ
มันยังไม่เหมือนสมัยนี้
อืม
คือสมัยนี้เนี่ยมันเป็นนับที่อัตราการคลิก
อืม
โฆษณา
คลิกโฆษณาที่คุณณัฐพงศ์หมายถึงเนี่ยคือหมายความว่าพวกแบนเนอร์พวก pop-up อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนคือยังไงครับ
สมัยก่อนคือแค่แสดงผลโฆษณา
อืม
ก็ได้เงินละ
คือหมายความว่าแค่หน้าโฆษณาขึ้นมาตรงหน้าจอ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้ว
ใช่
อ๋อ
วิธีการก็คือคนทำโฆษณาหรือที่เรียกว่าเอเย่นเนี่ยนะครับก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้คนดาวน์โหลดโปรแกรมไปลงไว้ที่เครื่องตัวเองซึ่งเป็นโปรแกรมตัวเล็กๆตัวหนึ่ง
อืม ครับ อืม ครับ ครับผม อืม
นะครับเป็น ช่องแสดงโฆษณา
ครับ
แล้วก็จะบอกว่าเพียงดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้ไปเปิดขณะเล่นอินเทอร์เน็ตคุณก็จะได้เงินเล่นเน็ตไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้เงิน
ครับผม อืม อืม
นะครับซึ่งไอ้ช่องตัวเนี้ยมันจะแสดงผลโฆษณาสลับสลับกันไปของโฆษณาของผู้ลงโฆษณาหลายๆเจ้า
อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอขยายความนิดนึงครับก็คือหมายความว่าคนที่ทำโฆษณาเชิญชวนให้คนดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มาเปิดทิ้งไว้
ใช่ครับ
ระหว่างที่เรา เล่นอินเทอร์เน็ต
ใช่แล้ว
พิมพ์งานทำรายงาน
ใช่แล้ว
เล่นเกมหรือว่าอะไรยังไงก็ตามแล้วไอ้ตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยที่เราดาวน์โหลดมามันก็จะสลับสับเปลี่ยนตัวโฆษณาไปเรื่อยๆ
ใช่แล้ว ครับ ครับ ใช่ครับ
แค่นี้เนี่ยก็จะถือว่าเราก็จะทำรายได้ได้แล้วล่ะครับ
ใช่ครับก็จะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวโปรแกรมนี้เนี่ยมันก็จะมีการนับจำนวนครั้งไปด้วยแล้วมันก็จะส่งข้อมูลไปที่คล้ายๆต้นขั้วของมันด้วยอ๋ออย่างนี้เอง
เซิร์ฟเวอร์ ใช่แล้วครับว่า user ที่ดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้ไปติดตั้งเนี่ยเขาเห็นโฆษณาไปกี่ครั้ง
อืม อืม
ทีนี้ หลักการของมันก็คือว่ามันจะเช็คใช้คำว่าเช็คดีกว่าการขยับของเมาส์
ครับ
ว่า เมาส์เคลื่อนอยู่หรือเปล่า
ว่ามีคนใช้เครื่องนั้นอยู่จริงๆหรือเปล่า
อยู่จริงๆหรือเปล่าไม่ใช่
อา
เมาส์นิ่งๆเนี่ยมันจะไม่นับผมเคยทดลอง
ครับผม
คือถ้าผมขยับเมาส์ทำงานเปิดตัวนี้ไว้นะขยับเมาส์ทำงานไปเรื่อยๆมันจะขึ้นเงินมันจะขึ้นแต่พอผมหยุดหรือผมดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรทิ้งไว้แล้วผมไปเข้าห้องน้ำไปนั่งดูทีวีแต่เปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้การนับสตางค์มันจะหยุด
ครับ ครับ อืม อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีวิธีการโกงได้ไหมครับ
อ่าใช่ มีครับ
อันนี้อยากรู้ส่วนตัว
มี
ครับ
คือสมัยนั้นมันจะมีโปรแกรมตัวหนึ่ง
ครับ
ที่เอาไว้โกงตัวนี้
ครับผม
ดาวน์โหลดมาเป็นโปรแกรมตัวเล็กๆเหมือนกันดาวน์โหลดมาปุ๊บเปิดทิ้งไว้
ครับ อืม
เมาส์มันจะขยับเลื่อนไปเรื่อยๆเพื่อไปหลอกไอ้ตัวแสดงผลโฆษณาตัวนั้น
อืมเออ ครับ
ให้เหมือนว่ามีคนอยู่นะ
อืม
แล้วเงินก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแรกๆก็ได้เงิน
อืม อา
หลังๆเอ้า ไอ้ทางซอฟต์แวร์ของเอเย่นมันจับได้ครับ
ครับผม
ก็เลยเขาก็เลยไม่นับคราวนี้เมาส์ขยับเอ้าทำไมเงินไม่ขึ้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาคงเขียนโปรแกรมใหม่เพื่อเช็ค
ครับ อืมอือๆๆๆๆ อ๋อ ก็คือมีการอัปเดตโปรแกรมขึ้นมาเพื่อป้อง่กันการนำเอาโปรแกรมตัวหลอกตัวนี้เนี่ย
ใช ใช่
มาใช้กับของเขา
ใช่
อ๋อครับ
ไอ้ทางหมู่แฮกเกอร์ก็พัฒนาตามไปอีกเพราะว่าพอตัวแสดงผลนี้มันอัปเดตใช่ไหมครับ
ครับ อืม
คราวนี้เขาอัปเดตนอกจากการขยับเมาส์เขาอัปเดตเช็คด้วยว่ามีการคลิกหรือเปล่า
อืม
พอตัวโปรแกรมแสดงผลมันเช็คว่าต้องมีคลิกหรือเปล่าไอ้คนโกงมันก็เลยเขียนซอฟต์แวร์ตัวใหม่มา
อืม อืม
ให้ขยับด้วยคลิกด้วย
โอ้โฮ
คราวนี้เงินกลับมาขึ้นอีก
อ๋อโอเค
สักพักหนึ่ง
ครับผม
เอเย่นฉลาด
ครับ
ตามทันแล้ว
ตามทันอีก
ไม่ได้เงินไม่ขึ้นคราวนี้เมาส์ขยับเลื่อนเองคลิกเองเราไปนอนตื่นมาอ้าวเงินไม่เพิ่ม
ครับ คลิกแล้ว ครับ อืมอืม
หมดหนทางทีนี้พอมันโกงกันมากๆแล้วก็ประกอบกับการซื้อโฆษณาแบบที่แสดงผลโฆษณาอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ครับ
มันก็เริ่มเสื่อมความนิยมลง
อืม
แล้วก็ประกอบกับเทคโนโลยีโลกที่เปลี่ยนไป
อืม
แล้วก็ความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไปอยากให้คลิกและเข้ามาที่เว็บไซต์ของผู้ซื้อโฆษณาด้วย
อืม
สมัยนี้มันก็เลยกลายเป็นนับที่อัตราการคลิก
อืม
โฆษณา
ครับ
ว่าเข้ามาที่เว็บของผู้ซื้อโฆษณา เป็นปริมาณเท่าไหร่ถึงจะได้สตางค์
อืมย้อนกลับไปแต่แรกเริ่มเลยคือแค่มีโฆษณามาขึ้นอยู่ที่หน้าจอคุณก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
ต่อมาเนี่ยนะครับต้องมีการคลิกด้วย
ใช่ครับ
นะฮะเพื่อให้แสดงผลว่าเฮ้ยคุณเนี่ยกำลังรับชมหน้าจอนั้นอยู่จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยพอมันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งความต้องการในส่วนของการโฆษณาสินค้าของลูกค้าแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการให้ย้อนกลับไปที่ตัวเว็บไซต์ของสินค้านั้นๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ต้องมีการคลิกเข้าไปเพื่อย้อนกลับไปที่อีกแล้วแหละต้นขั้วของมันนั่นเอง
ใช่ ใช่ครับถูกต้อง
อา ครับผม
แต่ทีนี้
อืม
ไอการคลิกเนี่ยนะครับมันก็จะมีขั้นต่ำของมัน
อืม
ถ้าเราไปสมัครเป็นคนคลิกโฆษณาเขาก็จะมีขั้นต่ำว่าจะต้องคลิกให้ได้เงินเท่าไหร่ถึงจะเป็นถึงจะเริ่มเบิกเงินได้นะครับ
ครับ อืม อืม
ซึ่งจำนวนมันก็เยอะอยู่
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องให้คุณณัฐพงษ์เนี่ยได้อธิบายหน่อยดีกว่าครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับที่มันมีพวกโฆษณาว่าทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตได้ง่ายดายทำเงินได้ง่ายเนี่ยมันง่ายอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
อันนี้ ครับ อืม ครับผม
ครับ
คือจากแต่ก่อนเนี่ยที่นับกันที่การแสดงผลโฆษณา
ครับ
เป็นเงินว่าแสดงเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ก็จะกลายเป็นคลิกเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่
อืม อืม อืม
นะครับทีนี้การคลิกเนี่ยนะครับก็คือว่า อย่างตัวแทนโฆษณาหรือที่เราเอเย่นเนี่ยนะครับไปรับ
ครับ
โฆษณามาจากลูกค้าซึ่งเป็นแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งที่ต้องการจะลงโฆษณาการันตีว่าจะมีคลิก
อืม
1,000 ครั้งต้องให้เงินเขา 1,000 บาท
คือหมายความว่า1คลิกเท่ากับ1บาท
ทีนี้เอเย่นก็จะมาหาคน
อืม
มาสมัครคลิกโฆษณากัน
อืม
สมมติว่าเอเย่นให้เราคลิกละ1สตางค์ต้องทำยอดรายได้ถึง5บาทคุณถึงจะเบิกได้
5บาท ถึงจะเบิกได้ อา
5บาทเท่ากับ500สตางค์
เพราะฉะนั้นก็ต้องกด500 ครั้ง
500ครั้ง สมมุติว่า คุณแบบกดไปได้300ครั้งและคุณเบื่อ
ครับ อืม
เหนื่อยไม่ไหวต้องไปทำอย่างอื่นต้องไปเรียนมีภาระง่วงหรือว่าอะไรต่างๆ
อืม อืมอืมๆ
คุณเลิกไป
ครับ
เบิกไม่ได้ถูกต้อง
อ้าว
แต่เอเย่น
อืม
สามารถเอา300นี้ไปบวกกับ300ของคนอื่นๆ
ครับ อืม
เป็น 1,000 ครั้ง
ครับ
แล้วไปเบิกเงินกับผู้ลงโฆษณาได้ 1,000 บาท
โอ้โฮแบบเต็มๆเลย
เต็มสำหรับคนที่ท้อถอย
อืม ครับ
เลิกไปก่อน
ครับ
และสุดท้ายที่มันช้ำมากที่สุดคือว่าคนที่ลองเข้าไปหาเงินแบบนี้
ครับ
แล้วก็แบบไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราอ่ะมันหลอยถ้วยเองอ่ะ
อืม อืมเราไม่มีความอดทนเอง
ใช
ก็ถือว่าท้ายที่สุดแล้วก็เป็นการโทษตัวเองเสียงั้น
่ ใช่ครับก็แบบว่า
ว่าทำไม่สำเร็จแต่คนที่ได้ไปเต็มๆคือ
ก็แบบ เอเย่น
เอเย่นต์นั่นเองก็คือสมมุติว่า คนทางบ้านที่ใจสู้ถ้าเขาสามารถกดได้500คลิก
อืม
นะฮะก็คือ500สตางค์เท่ากับ5บาทเนี่ยแหละนะฮะ
อืม
ตัวเอเย่นต์เนี่ยเขาก็ไม่ซีเรียสเขาก็เบิกมาให้5บาทแล้วเขาก็ได้ไป995บาท
ไม่ซีเรียส อ่า อะไรประมาณนั้น
ก็มันก็คุ้มค่าเขาอยู่ดี
ก็คุ้มค่า
โอ้
แต่จริงๆแล้วตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลขสมมุติเพื่อให้เห็นภาพชัดๆแค่นั้นเองนะครับ
ครับผมตอนนี้ผมเริ่มจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับแต่หนึ่งอย่างที่ผมสงสัยครับก็คือ
ฮะ อ่าฮะ
ตัวเจ้าของสินค้าหรือว่าเจ้าของโฆษณานั้นๆเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกเหรอครับว่าเขาโดนหลอกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เข้าไปคลิกตามพวกแบนเนอร์ตามพวกโฆษณานั้นๆเนี่ย
อ่า อ่า อืม
เขาก็คลิกเพื่อที่จะได้ทำเงินให้กับตัวเองแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้คลิกเพื่อเข้าไปดูหรือว่าให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์ของเขาจริงๆมันก็
อือหือ อืม
คือท้ายสุดมันก็เหมือนตัวเจ้าของสินค้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้อะไรไม่ใช่เหรอครับ
อืม
อืม
จริงๆจะว่าอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่า
ครับ
ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าใครเป็นคนที่ถูกหลอกกันแน่เพราะว่า
อืม
<laughs> เราเป็นคนที่คลิกโฆษณา
ครับ
ใช่ไหมครับคลิกทุกวันทุกวันทุกวัน
กดเข้าไปกดเข้าไปกดเข้าไป
กดเข้าไปกดเข้าไปกดไป
อืม
จริงๆไม่รู้ว่าเอเย่นกับผู้ลงโฆษณาเนี่ยเขาจะชอบหรือเปล่านะที่แบบว่า
อืม
โฆษณาของเขาก็ถูกซึมซับเข้าไปในหัวของคนที่คลิกเข้าไปโดยอัตโนมัติเราดูโฆษณาทุกวันเห็นภาพเห็นเสียงเห็นเทคครับแล้วก็มันก็เหมือนเพลงอ่ะ
อืม
ดีเจเปิดกรอกหูเราทุกวันอ่ะ
เราจะชอบศิลปินนั้นหรือไม่ชอบ
ก็
ก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิด
แต่ว่า จำเข้าไปแล้วใช้เข้าไปในหัวคุณเอลโยเฮ
อ่า เออโอ้โห
อินเยอะ
แค่เพลงนี้มันก็เป็นการเปรียบเทียบแล้วล่ะครับนะฮะกับเรื่องอายุนะครับว่ากันง่ายๆครับคุณณัฐพงศ์ครับถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่สนใจ
ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นครับ ครับ
คลิกพวกโฆษณาแบนเนอร์เหล่านั้นเนี่ยนะครับแล้วยังไม่ถึงโควต้าหรือว่าขั้นต่ำที่จะสามารถเบิกเงินได้อย่างที่คุณณัฐพงศ์บอกว่า
อ่ะ อืม อืม อ่า
5 บาทก็ต้องคลิก500
ครับ
ครั้ง
ครับ
ถ้าใครก็ตามคลิกไป300 ครั้งโอ้โหสิ่งที่จะโดนตามมาก็คือ 1 เหนื่อย
อ่า
2 ไม่ได้เงิน
อ่า
3เนี่ยนะครับไอโฆษณาที่เราคลิกไป300กว่าครั้งเนี่ยมันก็จะซึมซับเข้าไปในหัวของเราโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
อ่า ใช่ครับ
และ 4เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเราอาจจะเดินเข้าไปในร้านค้าหรือว่าสถานที่ที่มีผลิตภัณฑ์สินค้านั้นๆแล้วเราเนี่ยก็อาจจะไปซื้อโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำถือว่าเป็นนักโฆษณาที่เหนือชั้นเหนือเมฆและเมฆขิงขิงจริงๆครับหนึ่งสิ่งครับที่ผมเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะฮะกระตือรือร้นอยากจะรู้อยากจะทราบมากๆเลยก็คือรายได้ครับรายได้ที่คุณณัฐพงศ์นะครับได้ รับมาจากการทำงานคลิกผ่านทางไอ้พวกโฆษณาผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย คุณณัฐพงศ์เนี่ยทำรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่สมัย 10 ปีที่แล้วที่ผมทำงานผ่านเน็ตในการเปิดไอตัวโปรแกรมนั้นเพื่อแสดงผลโฆษณาเนี่ย
ครับ ครับผม
แต่ก่อนตอนนั้นเนี่ยขั้นต่ำมันอยู่ที่ 50 เหรียญถึงจะเบิกได้
แล้วเป็นไงฮะได้มากี่ร้อยดอลลาร์ครับ
เริ่มแรกผมได้ทำได้ถึง 8 ประมาณ 8 เหรียญผมก็แบบ อยากได้เยอะขึ้นว่าอยากได้ 50 มันก็มีโปรแกรมโกงที่เล่าให้ฟังตอนแรก
อ่าครับครับ
นะฮะผมก็ไปโหลดมา
ครับ
มันก็ขึ้นมาประมาณ 10 เหรียญ
เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
นิดนึง
จาก8เป็น10แล้ว
ใช
ครั่บ
แล้วโปรแกรมของเอเย่นมันจับได้ซะก่อน
อืม
ก็เลยไปโหลดโปรแกรมตัวใหม่มาอีกโกงมัน
ครับ ครับ
ได้มา 12 เหรียญ
โอ้จาก8เป็น10คราวนี้12แล้วใกล้เข้ามาทุกทีครับ 50เหรียญ
ประมาณ 12 เหรียญ ใกล้ละ
ครับ
จนโปรแกรมเอเย่นมันจับได้อีก
อ้าว
เข้าไปดูตามเว็บต่างๆก็จะมีเพื่อนมีคนที่จากต่างประเทศมีที่ไหนก็สแกนเช็คแล้วก็มีชื่อตัวเองลงมาว่า
อืม อืม
ได้เงินไปแล้ว1,000 เหรียญ 10,000 เหรียญ100,000
โอ้โห
เหรียญ
มันก็เลยยังไงฮะคือทำให้เรายังมีความกระตือรือร้นอยู่หรือเปล่า
ยังมีความกระตือรือร้นอยู่แล้วก็แบบอยากจะลองสู้อีกสักครั้ง
อืม ครับผมครับผม
ก็ไปลองโปรแกรมอื่นไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่เคยทำถึงยอดสักที
อืม ครับผม
สรุปว่าทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้เงิน
แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาผ่านไป10 ปีเนี่ยคุณหาเลี้ยงชีพตัวเองยังไงอะครับ
อ๋อผมขายเต้าหวย
อ้าวแล้วเรื่องของการทำงานผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เขามีระบบ downline ผมมี downline
อ่ะ เดี๋ยวครับ
downline เอ้ยเอามี
นี่ นี่ downline ของคุณเหรอครับ
ใช่ downline ผม
downline ของคุณนี่เขาไปประสบอุบัติเหตุอะไรไหมรถคว่ำหรือว่าอะไรครับเนี่ย
อ๋อเปล่า downline ผมเป็นงี้ทุกคน
เป็นอย่างนี้ทุกคนนี่คุณมีอยู่กี่คนครับเนี่ย
ใช่ โอ้เป็น10เหมือนกัน
แล้วทำไมคุณถึงเลือกคนนี้มาครับ
เขายังเดินได้ จริงๆมันไว้ป้องกันนะ
ครับ
ว่าเผื่อแบบหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหรือว่าเอ็นข้อนิ้วแตกจริงๆเขาก็
ครับ ครับ
แตกไปบ้างแล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังนี่นิ้วชี้มีปัญหาหนึ่งนะจริงๆไอ้ที่ดามคอนี่ผมก็ของผมให้เขาไปใช้ต่อ
ครับ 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 อ๋อครับ
ตอนนั้นผมเป็นอยู่พักหนึ่ง
ครับ
<laughs> พี่อาบน้ำร้อนมาก่อนทุกคนมันก็ต้องเป็นแบบนี้ก่อนจะสบาย <laughs> โอเคอ่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณณัฐพงศ์นะครับและแน่นอนครับ downline ยอดเยี่ยมนะฮะประจำตัวของคุณณัฐพงศ์นะคุณสุภชัยครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
ไม่ปวดมากก็ออกไปหา downline เพิ่มแล้วก็บอกพี่พี่จะได้ลงทะเบียนไว้
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิด